ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงนี้ เราก็เข้ามารับฟังจากช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือน พฤศจิกายนไปถึงวันที่สิบห้าของเดือนธันวาคม ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่ทราบ หรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดที่แน่นอนท่านรู้คร่าวๆว่าท่านเกิดอยู่ในช่วงของเดือน พฤษภานี้ก็สามารถเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างเราจะมาพูดถึงในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาและวาสนาของท่านในช่วงนี้ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนพฤษภาชาวราศีพิจิกนั้นย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันในช่วงนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่ง จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีเมษจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศดีในเรื่องของการงานในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านไม่ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้จะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ท่านก็จะขายดิบขายดีมีคนให้กำลังใจและมีคนคอย สนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆการค้าขายถือว่าเป็นจุดที่ดีของชาวราศีพิจิกอย่างมากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็มีผลดีเกิดขึ้นทั้งนั้นชาวราศีพิจิกในเรื่องของความยากจนท่านจะหนีหรือว่าท่านจะหลุดพ้นในช่วงนั้นในช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการงานการเงินก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการทำงานก็จะมีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับในด้านของบริษัทหรือว่าห้างร้านหรือว่าท่านเป็นลูกจ้างลูกน้องใคร ก็แล้วแต่จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านเพื่อนฝูงก็จะมีมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของโรงงานหรือในเรื่องของการค้าขายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะทำได้มีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านเป็นเซลล์พูดจาอะไรก็พูดเก่งในช่วงนี้จะมีคนให้ความเชื่อถือท่านท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ย่อมจะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของการซื้อการขายหรือว่าการเป็นนายหน้าจัดหาจัดซื้อในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีความสำเร็จในเรื่องของการประชาสัมพันธ์พูดอะไรก็จะมีคนคอยเชื่อและมีคนนับหน้าถือตาชาวราศีพิจิกถือว่าดวงของท่านในเรื่องของการค้าขายหรือว่าการทำมาหากินในช่วงนี้ท่านจะไม่ติดขัดอะไรทำอะไรก็ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นถ้าหากว่าท่านจะทำการเกี่ยวกับขายที่ขายทางหรือว่าจะขายอะไรหรือจะซื้ออะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีจะมีคนเข้ามาติดต่อให้ความร่วมมือท่านอีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้การงานการเงินก็ถือว่าดีเงินก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้น <coughs> ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่บกพร่องท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีงานทำนอกสถานที่หรือว่ามีงานทำนอก อาจจะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ดีท่านไปแล้วท่านก็มีโชคมีลาภนำเงินนำทองนำสิ่งของต่างๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภนั้นกำลังอำนวยเปิดให้ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีเข้ามาหาท่านสิ่งที่ท่านไม่เคยมีก็จะมีในช่วงของต่อไปนี้ในเรื่องของยาบลาภยศหรือว่าศักดิ์ศรีอะไรก็จะมีขึ้นมาหาท่านบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นเจ้าคนในคนหรือว่าได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นท่านจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ให้ความช่วยเหลือท่านอยู่การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีการขัดตกบกพร่องท่านสามารถไปขอหยิบขอยืมคนอื่นหรือว่าเพื่อนฝูงได้จะมีคนคอยช่วยเหลือและมีคนคอยสนับสนุนท่านไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครหรือว่าท่านเคยนึกเบื่อหน่ายอยากจะย้ายงานในช่วงก่อนนั้นก็จะมีความสำเร็จท่านจะได้ข่าวดีจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะได้ทำงานที่ท่านที่ท่านตั้งใจเข้าไว้ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงต่อไปนี้ถือว่าจะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของโชคลาภถึงท่านจะมีก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภก็พอได้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภนั้นถ้าหากว่าท่านมีความมนะอดทนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานท่านก็จะมีโชคมีลาภก็เปรียบเสมือนเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันท่านเอาหยาดเหงื่อแรงงานมาแลกกับ ในเรื่องของการทำงานนั่นก็ถือว่าท่านก็มีโชคมีลาภท่านมีเงินมีทองติดเนื้อติดตัวมากมายเงินมีการหมุนเวียนเข้ามาหาท่านก็เรียกว่าท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาหวยหรือว่าไปพึ่งพาการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางอื่นถ้าหากว่าเราขยันเราทำมาหากินเราก็มีโชคมีลาภเราก็ได้เงินได้ทองอันนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเราก็ดวงดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จกับชาวราศีพิจิกทั้งนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบไขว่คว้าหาเข้ามาในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่เรามาดูในด้านของคนโสดกันบ้างรู้สึกว่าในช่วงนี้ดวงของท่านจะดีไปไหนก็จะมีคนให้กำลังใจมีคนให้การสนับสนุนท่านตัวของท่านจะมีเสน่ห์อย่างมากพูดจาอะไรก็มีคนนับหน้าถือตาท่านอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวจะไปทางเหนือทางใต้ก็จะมีคนให้กำลังใจท่านอยู่ท่านอาจจะไปเจอเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมตอนปลายปลายเดือนอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริง หรือเป็นคนที่รักใคร่กัน และจะเป็นเนื้อคู่ที่ท่านเพิ่งเจอเจอก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักความใคร่นั้นถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆก็จะมีความสุขมีความเรียกว่าเบิกบานไปเหนือไปใต้ก็ให้การกำให้กำลังใจและมีการห่วงใยกันซึ่งกันและกันในช่วงนี้ถือว่าความรักของท่านนั้นที่เจอในช่วงนี้จะมีความสุขจะมีความเรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันถ้าหากว่าท่านอยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่กินด้วยกันก็จะทำมาค้าขึ้น จะอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนถาวรความรักของท่านนั้นจะไม่มีอุปสรรคอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยก็มาดูกันก่อนว่าเป็นอย่างไรท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของสุขภาพของท่านนั้นในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของโรคเก่าๆอาจจะมีการเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันเบาหวานหรือไขมันอันนี้อาจจะมีเกิดขึ้น สำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอันนี้ท่านระวังไว้เกี่ยวกับโรคกระดูกเกี่ยวกับในเรื่องของโรคไตอันนี้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของอุบัติเหตุท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนหรือว่า จะไปทางไกลอะไรให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีให้ท่านตรวจร่างกายและตรวจสุขภาพของท่านถ้าหากว่าสุขภาพท่านพร้อมก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าสุขภาพไม่พร้อมก็ให้ท่านหาคนขับขับแทนไปจะเป็นการดีเพื่อการบรรเทาสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราง่วงหรือว่าเราเมื่อยล้าเราก็หาคนขับมาแทนหรือว่าเราก็มีคนเปลี่ยนอันนี้ก็จะปลอดภัยกับเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีการฟังคลิปของเรานี้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดทำรายการด้วยก็แล้วกันขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังกันในวันนี้ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี